สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์ Channel นะคะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มี่ก็มาเข้าครัวนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเข้าครัวนะคะทำไปแล้วก็คุยไปอีกเช่นเดิมนะคะ แล้วก็วันนี้เมนูที่มี่จะทำก็คือยาขนมจีนนะคะ แต่จะเป็นน้ำยาปลาทูนะคะ เป็นปลาเนี่ยค่ะ อันนี้คือปลาทูฝรั่งนะคะ มันจะรสชาติคล้ายๆปลาทูนะคะ มีซื้อมาจากมาสเปนเซอร์นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเวลาที่เราทำขนมทำน้ำยาขนมจีน มันจะรสชาติอร่อยเหมือนปลาทูแม่กลองปลาทูบ้านเราหรือเปล่านะคะ แต่ก็ก็อย่างที่ที่ว่าละค่ะ เราอยู่ที่ต่างประเทศใช่ไหมคะ อะไรที่นำมาประยุกต์ได้แล้วก็ทำทานได้ก็ก็ดีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอยู่ที่ต่างประเทศมันก็ไม่ได้มีอ่าไม่ไม่มีของที่จะครบสมบูรณ์เหมือนที่อยู่เมืองไทยนะคะ ก็นี่แหละค่ะชีวิตแม่บ้านต่างแดนนะคะ อะไรที่พอสรรหามาทำตายนะคะ คือถ้าเกิดไม่ได้กินอาหารไทยนะคะ ก็เหมือนชีวิตไม่มีรสชาตินะคะ เหมือนพลังงานร่างกายของเรามันลดลงนะคะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะ มีฝากขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะ แล้วก็มีฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์ด้วยนะคะมีจะบอกมีจะให้ดูอันนี้ผักชีลาวนะคะ ก็หาซื้อได้นะคะ เพื่อนๆมีซื้อมาได้เป็นเกือบอาทิตย์เป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ดูมันก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ตอนแรกที่ซื้อมาก็สดดีอยู่นะคะ มีซื้ออยู่ที่ร้านแขกนะคะสี่สิบบาทค่ะ เพราะว่า เก้าสิบห้า พี ตอนนี้ค่าเงินอยู่ที่ สี่สิบสาม บาทเนาะ มันก็ประมาณเกือบ สี่สิบ บาทค่ะ ก็ของหลายๆอย่างที่อยู่ร้านแขกนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตของคนแขก ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีของอีสานติดมาด้วยนะคะ มีก็เลยชอบที่จะไปซื้อที่นู่นนะคะ ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ จะถูกกว่าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตไทยด้วยซ้ำนะคะ คือไม่ได้ไม่ได้เตรียมอะไรนะคะเพื่อนๆ ก็คิดไม่รู้จะทำคลิปอะไร <laughs> วันวันหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ บางทีเราไม่ได้ไปทำงานข้างนอกนะคะ เราอยากก็อยากที่จะแบบว่ามีอะไรแบบทำบ้างอะไรอย่างเงี้ย บางทีอยู่บ้านเฉยๆมันก็เบื่อนะคะ หลังจากที่ทำงานบ้านเสร็จแล้วอะไรเงี้ย มันก็แล้วงานบ้านเราอยู่กันแค่สองคนตายายอยู่กันแค่สองคนบ้านมันก็ไม่ได้สกปรกอะไรมากมายนะคะ แต่ที่ทำอยู่ทุกวันก็จะเป็นห้องครัวนี่แหละค่ะ ห้องครัวหลังจากที่ทำกับข้าวเสร็จก็ นี่นะคะ นี่คือปลาทูนะคะเพื่อนๆ มี่ก็จะทำแค่ชิ้นเดียวพอนะคะ ให้ดูนะคะเพื่อนๆปลาร้า ถ้าทำพวกแกง ยี่ห้อนี้จะอร่อยนะคะ ของพันท้ายนรสิงห์ แต่ถ้าทำส้มตำก็ของพี่ไม้พี่ลมพรแซ่บไหมนะคะ ส่วนยี่ห้อนี้นะคะ มี่เปิดแล้วนะคะ ของอะไรก็ไม่รู้ ของมียาย มีป้าคนนี้อยู่ ไม่อร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ ถูกกว่าเพื่อน ถูกกว่าเขาแต่ว่าไม่อร่อยเลยนะคะ ก็ซื้อมาสองขวดก็กินขวดเดียวก็ไม่หมดนะคะ ครั้งหน้ามี่ก็จะไม่ซื้ออีก มี่ก็จะซื้อแค่สองยี่ห้อนี้พอนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรา ช่วงระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็มาพูดคุยกันต่อนะคะ มี่จะบอกว่าอ่ะนะคะ เมื่อก่อนที่มี่ทำงานอยู่นะคะ มี่ก็ อ่า เคย เคยคิดนะคะว่าถ้าเราแบบว่ามีโอกาสได้อยู่แบบออกจากงานก่อนกำหนดเวลานะคะ แล้วก็มาอยู่บ้านเฉยๆเป็นแม่บ้านอย่างนี้ น่าจะมีความสุขนะคะ แต่พอมา มา มาอยู่บ้านเฉยๆนะคะเพื่อนๆ มันก็ทำให้ชีวิตเราแบบว่ามันน่าเบื่อนะคะ อยู่ อยู่บ้านไม่ได้ทำงานนะคะ มันก็น่าเบื่อ ก็มันก็จริงอยู่นะคะว่าสามีก็ดูแล คือเขาแก แกก็ส่งเงินให้ทุกเดือน แล้วก็ส่งให้กับทางบ้านด้วยนะคะ ดูแลเรา อ่า ทุกเดือน แต่ว่ามี่คิดว่าอายุของเราอะ ถ้าพอที่จะทำงานได้ มันก็ มันก็น่าจะดีนะคะ แต่ว่ามันก็อย่างว่าล่ะค่ะเพื่อนๆ มันก็ดีอย่างเสียอย่างนะคะ มี่ก็ไม่ได้ว่า อ่า บ่นอะไรมากมายนะคะ ก็เป็นแค่ช่วงแรกๆนะคะ ที่มาอยู่ที่ ที่อังกฤษนะคะ เพราะว่าเราเหงาอะค่ะเพื่อนๆ เราเหงา แล้วก็เราก็ไม่มีเพื่อนนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้บ่นอะไรแล้วนะคะ ก็ดีซะอีกนะคะ คือไม่ต้องเหนื่อยงาน ไม่ต้องปวดสมองนะคะ เพราะว่าตอนที่มี่ทำงานอยู่โรงแรม มี่ก็เบื่อแล้วก็ปวดสมองมากๆเลยนะคะ แล้วก็บ่นกับแฟนอยู่เป็นประจำนะคะ ตอนที่มี่ทำงานอยู่ มี่ทำงานโรงแรมนะคะ เวลาที่มี่ไปเช็คห้อง เช็คความสะอาดอะไรเงี้ย บางทีมันไม่สะอาด มันต้องแบบทำใหม่อะไรเงี้ย เราก็ไปบอกพนักงาน แล้วก็ไปบอกลูกน้อง บางทีลูกน้องก็ไม่เป็นใจ บางทีเขาทำแล้วเขาก็ไม่อยากที่จะกลับมาทำอีกนะคะ แล้วก็บางทีเล็กๆน้อยๆ เราก็แบบหลับหูหลับตาอะไรเงี้ย มันก็ทำให้บางที อ่า ทำงานโรงแรมมันก็มีความกดดัน บางทีแขก แขกเขามาจากต่างประเทศใช่ไหมคะ เขาก็นั่งเครื่องมานานแบบว่า อ่าเป็นอ่าสิบกว่าชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยพอเวลามาถึงหน้าโรงแรมหน้าหน้าล็อบบี้แล้วห้องพักยังไม่ได้อย่างเงี้ยยังห้องยังไม่เสร็จเงี้ยลูกค้าก็แบบโวยวายแบบไม่มี อ่าทำไมอะฉันมาเดินทางมาตั้งแบบไกลข้ามน้ำข้ามทะเลมาแล้วก็ห้องพักก็ยังไม่เสร็จก็แบบว่าทำให้มีความกดดันงานแม่บ้านเป็นงานที่กดดันมากๆนะคะกดดันในเรื่องของเวลาด้วยตอนที่มี่ทำงานอยู่มี่ก็เลยแบบโอ๊ย เจอแต่เรื่องแบบว่ากดดันเพราะว่า อย่างห้องแต่อ่าแต่แต่ละห้องที่พนักงานทำเนี่ยคือถ้าเกิดแขกมาคอยอย่างเงี้ยคือถ้าจะต้องทำห้องแบบไม่เกินหนึ่งชั่วโมงอย่างอย่างต่ำคือต้องน่าจะอ่าห้าสิบนาทีค่าอย่างช้าก็น่าจะห้าสิบนาทีหรือสี่สิบนาทีนะคะแล้วห้องกว้างด้วยนะคะก็ต้องใช้ความเร็วแล้วก็ความอ่าอดทนอย่างมากเลยนะคะบางทีมี่ก็แบบไปช่วยอ่าลูกน้องด้วยไปช่วยพนักงานด้วยแล้วก็ไปช่วยทำห้องด้วยเช่นกันนะคะ ตอนนั้นนะคะที่มีความรู้สึกนะตอนที่มี่ทำงานอยู่สิบแปดปีในงานของโรงแรมนะคะมี่ก็คิดว่าอ๋อทำไมชีวิตเรามันเหนื่อยจังเลยทำไมมัน ทำไมแต่ละวันมันเหนื่อยมากเวลากลับบ้านไปแบบว่าร่างกายเหมือนเราล้ามากเลยยิ่งกว่าชาวนาอีกเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าการที่เราทำงานโรงแรมเนี่ยเราทำทุกวัน ไม่มีวันหยุดเอ่อหยุดแค่สองวันใช่ไหมคะเราทำงานทุกวันแต่ถ้าชาวไร่ชาวนาบางทีเขาก็มีเป็นฤดูกาลมี่คิดว่าทำงานโรงแรมแม่บ้านนี้หนักแล้วก็เหนื่อยมากๆเลยนะคะมี่ก็ชื่นชมแล้วก็อ่าอ่าชื่นชมในงานของแม่บ้านว่าเขาแบบทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยนะคะเนี่ยแหละค่ะตอนที่มี่ทำงานอยู่มี่ก็แบบว่าคิดนะคะแล้วก็ใฝ่ฝันว่าเออสักวันหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าเราแบบมีสามีรวยๆนะคะคอยดูแลอุปถัมภ์ทั้งตัวเราเองแล้วก็ตัวครอบครัวนะคะเราก็คงจะโชคดีนะคะที่ที่เราได้แบบว่าไม่ต้องทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอมาเจอสามีคนนี้แกก็ดีมากๆเลยนะคะคือแกไม่ต้องถามแล้วแล้วแกไม่ต้องแกไม่ต้องถามให้เราออกจากงานเลยนะคะแกบอกให้เราออกจากงานเลยเพื่อที่จะมาอยู่กับแกที่ที่นี่นะคะแล้วก็ ก็อยู่ที่ที่อังกฤษบ้างที่เมืองไทยบ้างนะคะแล้วก็จะอยู่ที่ที่สองสองที่นะคะ มันก็เลยทำให้เอ่อมี่อ่าทำไมไม่ได้ทำงานพอมาอยู่กับแกแกก็ไม่ให้ทำงานอะไรเลยนะคะมันก็เป็นความใฝ่ฝันนะคะที่มี่เคยอธิษฐานเอาไว้นะคะว่าเออทั้งชีวิตมี่ทำงานตั้งแต่ตอนเรียนจบนะคะตั้งแต่ยี่สิบกว่า มี่ก็ใฝ่ฝันว่าเออถ้าทำไมงานของมี่มันเหนื่อยมันหนักจังเลยถึงแม้ว่าเราจะมีตำแหน่งที่ดีมีเงินเดือนที่ดีแต่ว่าร่างกายของเรามันก็มันก็ล้าทุกวันนะคะเพื่อนๆมี่ก็เคยคิดแล้วก็ใฝ่ฝันว่าถ้าได้ออกจากงาน ที่ที่ที่ทำอยู่ณตอนนี้ ไม่ใช่ว่ามี่ไม่มีความสุขกับงานที่ทำนะคะ มี่รักงานงานแม่บ้านมาก แล้วก็รักงานโรงแรมเป็นอย่างมากนะคะ แต่ว่าณณตอนที่เราทำงานอยู่มันเหมือนคล้ายๆแบบว่ามันมีหลายอย่างที่กดดันงานแม่บ้านนะคะ งานโรงแรมมันมีหลายอย่างที่กดดัน มันก็มีช่วงช่วงหนึ่งของชีวิตที่เราทำงานหนักตรงนั้นมามากพอมันเหมือนมันล้นมันไม่อยากที่จะเดินต่อมันเหมือนคล้ายแบบว่ามันอิ่มตัว มันมีความรู้สึกอิ่มตัวนะคะเพื่อนๆมันก็เลยอยากที่จะออกจากงานแล้วก็มาอยู่เป็นแม่บ้านเนี่ยค่ะ ก็ขอบคุณสามีนะคะที่ที่แกหยิบหยิบยื่นโอกาสให้นะคะที่ให้มาอยู่ใช้ชีวิตอยู่ทำเฉยๆนะคะไม่ได้ทำงานอะไรนะคะก็เป็นอย่างที่หวังเอาไว้นะคะแต่ว่าชีวิตของมาดามนะคะมันก็ไม่ได้สวยหรูนะคะเพื่อนๆหลายๆคนคิดว่าเอ้ยถ้ามาดามมาอยู่ต่างประเทศแล้วชีวิตจะต้องสวยหรูเป็นเหมือนอ่า เหมือนมาดามที่อยู่ในทีวีหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะถึงแม้ว่ามี่ไม่ได้ทำงานแต่ว่าชีวิตก็ไม่ได้สวยหรูนะคะคือเราก็ไม่ได้แบบว่าเป็นมาดามที่แบบว่า คือนั่งกินนอนกินนะคะแล้วก็ช่วยสามีนะคะดูแลบ้านนะคะแล้วก็ดูแลห้องเช่านะคะก็ถือว่าช่วยกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ ค่ะระหว่างที่พูดคุยกันน้ำก็เดือดพอดีนะคะ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปมี่จะถ่ายให้ดูนะคะว่าหน้าตาน้ำยาขนมจีนของมี่เป็นยังไงนะคะมี่ก็พูดคุยมาเยอะแล้วนะคะมี่ก็จะขอจบคลิปนะคะแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะมี่ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะร่วมฟัง ที่ที่มี่เล่านะคะเรื่องราวที่มี่เคย พูดในวันนี้นะคะอาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะคะก็คงไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆมี่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกกำลังแรงใจจากเพื่อนๆทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะไม่อยากจะเอ่ยว่าประเทศไหนแต่ว่าเอาเป็นว่าทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะที่ให้กำลังใจกับช่องปามี่ไลฟ์นะคะมีฝากกดติดตามน้องใหม่นะคะกดไลค์เป็นกำลังใจนะคะให้กับช่องปามี่ไลฟ์ด้วยนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย